ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม นี่ครับ นี่คือชีวิตในต่างแดนนะครับ การทำงานนี่พี่น้อง ร้านที่เฮ็ดงานนะครับ ประมาณนี้ครับ มื้อนี้ว่างครับ เงียบกิ๊บ สิได้เลิกงานแต่เร็วนะครับ ปกติก็สิเลิกห้าทุ่ม มื้อนี้ว่างโพด ช่วงนี้เงินประเทศญี่ปุ่นนะครับผมก็ โหลดลงโหลดลงนะครับ จากหนึ่งหมื่นเยนแต่ก่อนแลกได้ สามสิบเจ็ด สามแปดเก้า ลดลงมาสามสิบ ลดลงมายี่สิบห้า ตอนนี้ลดลงมาเหลือยี่สิบแล้วนะครับ ชีวิตผู้ในต่างแดน เอาไปมาเงินเดือนน้อยอยู่กว่าประเทศไทยนะครับตอนนี้ เงินเดือนสิฮอดสองหมื่นบ่ยังบ่รู้เลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ประเทศญี่ปุ่นตอนนี้ เศรษฐกิจบ่ดี เศรษฐกิจมีแต่ดาวดาวดาวนะครับ เศรษฐกิจประเทศญี่ปุ่นตอนนี้ ค่าเงินก็ลดลงลดลง ก็จะไปทำมาหาหยังกินล่ะครับพี่น้อง จั่งสิรวย กลับไปหาขายของอยู่ประเทศไทยจั่งสิดีกว่าผมว่า ตอนนี้อยู่ประเทศญี่ปุ่น
よし。
ก็ไม่ต่างจากประเทศไทยนะ ใครรู้
うん、もう終わる。大丈夫ですか？もう終わり？
もう終わりよ。
うん。 オーケー、じゃあ、
うん。
もう、あー、電気消したか。
電気は？
うん。いい、いい、終わりっすね。
うん。ガスは？
ガスさっき止めて、サイさんにお写真送ったんで。
それも終わりね。
うん。
もう帰ろう。
早いな。うん。
今日は早い。
早い。
毎日は
いや、遅い。
じゅういちよ。
じゅういちじ。
そう。
あ、ジョーさん先上がっちゃっていいっすよ。もう多分。
何？鍵？
うん。
ここ？
あ、持ってるから、開いて。
あ、はい。大丈夫。
多分、
オッケーオッケー。
あれ、ま、
うん、バイバイバイ。โอปาเกโอปาเก。